โอ้โหแล้วมาดูรางวัลรวมนะครับการหมุน free spin นะครับได้มา 4,460 โอ้โหไม่แตกแน่นะวิแบบนี้
คำเตือน รายการนี้จัดทำเพื่อความสนุกและนำเสนอเกมอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้น อาจมีคำพูดหรือกิริยาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้จากผมมาอยู่ในเกม Way of the Gilen นะครับหรือวิถีแห่งกิเลนนั่นเองนะเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเก่านานแล้วนะ จ่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับวันนี้จ่ามีงบอยู่ 2,092 ไป จะไต่ bet นะทุกคนจะเริ่ม bet ที่ 30 ก่อนนะครับแล้วก็กดหมุนโทโบไปเลยนะทุกคน เป็นยังไงนะครับเกมเก่าแบบนี้นะครับมันจะยังจะแจกยังจะ โบนัสลงให้เราอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็วายมาช่อง2แบบนี้มาแล้วครับ ไหลต่อไหมไม้นี้ได้มา183ลุยต่อครับ คิง วันนี้ก็กะจะไล่ bet ไปจนถึง bet 100เลยทุกคนแต่ไม่รู้มันจะถึงหรือเปล่านะทุกคน มาดูกันต่อครับ หุยไม่มัน ดูดอะ bet 30นะไปไล่ไป40คิงมาครับ10ต่อครับแบบนี้คิว โอ้โหวายช่อง2มาครับคิวช่องแรกไหลต่อครับทุกคน ไหลให้อีกไหมไม่ไหลแล้วไป bet 40ก็ยังดูดอยู่นะตอนนี้แต่ก็ยังมีจังหวะเขาให้อยู่นะ มาครับ เจกับ10คิง ไม่ได้ได้มา30เจ โอ้โหถุงทองวายเชื่อมแบบนี้คิงครับ วายเชื่อมโอ้โหผักกาดมาแล้วตัวแพง ได้มา130โอ้โหคิง โอ้โหไม่ไหลว่ะ ได้มา288 คิว J กับ A มา วายเชื่อมแบบนี้โอ้โหช็อตนี้มาแล้วครับไหลต่อไม่10กับ Q มาครับโอ้โหไม่ไหลต่อได้มา604เริ่มได้ครับ กำไรแล้วตอนนี้ ไป bet 60ครับ ไอ bet ไปเรื่อยๆมาสิ จะให้มันรู้ไปว่าหมู่หรือจ่าจะหมู่หรือจ่าแบบนี้ อุ้ย scatter ได้รู้ scatter ขออีกตัวหนึ่งไหลมาไหลไหลไม่ได้โอ้โห การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็บวกอยู่นะบวกอยู่ประมาณ400นะ มาหน่อย scatter 3ตัวเลยเมื่อกี้ ไม่เข้าถุงทองมาแล้ววายเชื่อมแบบนี้ เอาแล้วครับ AQ ไหลต่อครับโอ้โห ไหลต่อไม่ไหลแล้วได้มา585คิง ได้36 โอ้โห60มาครับ bet 60มาให้จ่าไหมไม่มา King เชื่อไหม โอ้มาแล้วครับ J A King แถวแรกไม่ไหลไปเลยครับ bet 80ไป ไม่ให้ก็ bet 60ลุยต่อครับทุกคนผักกาดมาครับ เอา J King แล้ว scatter ไหลมา4ตัวเลยโอ้ยเอาละครับถึงเวลาจ่ามาแล้วช็อตมหัศจรรย์ครับ scatter ลงมาให้4ตัวโอ้โหได้คูณเพิ่มมาคูณเดียวนะ หมุน10คูณ2ลุยต่อครับไป เอาละครับ อุ้ย Q มา ไหลต่อไหม10ไปครับ โอ้โห J Q ไหลไป 440
ทีมงาน Galaxy Over Mix เมาตอนดึกลืมตอนจบ
เอาผักกาดมาครับ 130คูณ7ยัดเข้าไปครับ952โอ้โหเอาครับ1,520ครับไม้นี้แล้วก็ได้ free spin อีกครั้งหนึ่ง เพิ่ม free spin อีกครั้งหนึ่งครับ ไป King 10มาโอ้โหไม่ได้ทุกคน โอ้โหมาครับตอนนี้นะ free spin ได้มา 2,060 แล้ว โอ้ยกำไรมาตอนนี้มาอยู่ 2,000 กว่าแล้วนะทุกคน A มาไหมไม่มา ไหลไหมไม่ไหลทุกคน โอ้โห King มา704 10ไหลต่อ23มาคูณ13ยัดเข้าไป416โอ้โหครับตอนนี้คูณ13แล้วครับได้มา1,120มาให้หน่อยครับมาให้หน่อย King กับ A อุ้ยช็อตนี้1,320คูณ17โอ้โหมาแล้วครับเหลืออีก2หมุนสุดท้าย มา King ไอ J ไป ไหลต่อไหมไม่ไหล โอ้โหแล้วมาดูรางวัลรวมนะครับการหมุน free spin นะครับได้มา 4,460โอ้โหไม่แตกแน่นะวิแบบนี้ โอ้โหครับทุกคน จะรออะไรนะครับถอนนี่ครับใครไม่ถอนจ่าถอนครับทุกคนการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะได้แล้วก็ถอนนะทุกคนโอเคเราเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ